สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับสู่ DTV หวยฟรี Channel สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย คลิปนี้มาถึงแล้วครับโค้งสุดท้ายหน่วยล่างเอาละครับ พอดีมันติดพันนะครับโค้งสุดท้ายนี่เข้ามาชุดเลขบนครับเข้าร้อยกับหน่วยบน ผมก็เลยจะมาจัดเป็นชุดล่างบ้างครับเพื่อที่จะได้ทำเป็นสองตัวล่างกับสามตัวบน เราก็เลยมาจัดคลิปนี้ครับเป็นคลิปปักหลักครับโค้งสุดท้ายหน่วยล่างเราจะเฟ้นหาหน่วยล่างโค้งสุดท้ายครับ สำหรับวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ สถิติเขาถูกห้างวดติดครับย้อนหลังไปสถิติดูห้างวดเลยนะครับเพราะมันหมดแผ่นพอดีครับแผ่นหนึ่งก็ห้างวดนะครับ งวดแต่เราจะคำนวณกันหกงวดครับ งวดที่หกคืองวดที่สิบหกกุมภาพันธ์เป็นงวดสุดท้าย มาย้อนไปดูห้างวดครับงวดแรกที่เราย้อนไปดูคืองวดวันที่หนึ่งธันวาคมใช้ผลการออกสลากงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน ใช้แค่หลักหมื่นกับหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งในที่นี้คือเลขแปดกับเลขเก้าครับ ผลรวมคือสิบเจ็ด ไปบวกศูนย์ของที่ได้เป็นเลขเจ็ดครับ สิบเจ็ดบวกสามของที่เป็นยี่สิบเอาใช้หลักหน่วยครับเลขศูนย์ นะครับสิบเจ็ดบวกศูนย์เป็นสิบเจ็ดใช้เลขเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่สิบใช้เลขศูนย์ เจ็ดกับศูนย์มาดูครับผลการออกออกอะไรครับหน่วยล่าง หนึ่งธันวาคมหกเจ็ดเลขเจ็ดครับเข้ามาตรงแนวเลยครับในตำแหน่งหน่วยล่างถูกต้องครับ นี่คือวิธีการคำนวณนะครับ ใช้ตามนี้มาดูครับความน่าสนใจมันเป็นยังไงงวดต่อไปเลยครับหลักหมื่นเลขสอง ร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเลขศูนย์ผลรวมคือเลขสองครับบวกสองของศูนย์คงที่ได้เลขสองครับบวกสามคงที่ได้เลขห้า สองกับห้า ผลการออกสองตัวล่างออกอะไรครับหกสองเลขสองครับเข้ามาตำแหน่งหน่วยล่างถูกต้อง งวดต่อมาเราจะได้เป็นเลขห้าบวกสี่ครับเป็นเก้า บวกศูนย์คงที่ได้เป็นเลขเก้าครับบวกสามคงที่เป็นสิบสองได้เป็นเลขสอง เก้ากับสอง แล้วก็ผลการออกออกอะไรครับศูนย์สองหน่วยล่างเลขสองแล้วครับสองงวดซ้อนแล้วครับ สองงวดซ้อนเรามาดูต่อเนื่องครับยังไม่ผิดพลาดได้เป็นเลขสามบวกเก้าเป็นสิบสอง บวกศูนย์คงที่ได้เป็นเลขสอง บวกสามคงที่เป็นสิบห้าใช้เลขห้าหกสองกับห้า ผลการออกสลากสิบเจ็ดมกราคมครับเลขล่างหกห้าเลขห้าครับเข้ามาตำแหน่งหน่วยล่าง วันที่ผ่านมาล่าสุดครับเราได้เป็นเลขเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด บวกหนึ่งของศูนย์คงที่เป็นสิบเอ็ดใช้เลขหนึ่งครับบวกสามที่สิบสี่ใช้เลขสี่ หนึ่งกับสี่ ผลการออกสลากครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาศูนย์สี่ ทีนี้เป็นเลขสี่ครับเข้ามาตำแหน่งหน่วยล่าง และก็งวดที่ถึงครับสิบหกกุมภาพันธ์เราได้เป็นเลขหก หลักหมื่น ร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหกเหมือนกันครับรวมเป็นสิบสอง บวกศูนย์คงที่ได้เป็นสิบสองครับใช้เลขสองบวกสามคงที่เป็นสิบห้าใช้เลขห้าเอาละครับ สองอีกแล้วครับ ห้าด้วยครับงวดก่อนหน้านั้นออกหกห้ามีห้าแต่งวดนั้นสองซ้อนกันนะครับย้อนไปดูทีนะครับตอนนี้เราได้สองห้า นี่นะครับ มาดีครับเลขสองก็ดีเลขห้าก็ดีเลขหกก็ดี คำนวณได้เจ็ดกับศูนย์ครับออกหกเจ็ดเลขเจ็ดเข้าตำแหน่งหน่วยล่าง คำนวณได้สองห้าครับ ออกหกสอง สองเข้าหน่วยล่าง คำนวณได้เก้าสองครับออกศูนย์สอง สองเข้าหน่วยล่าง คำนวณได้สองห้าครับ ออกหกห้า ห้าเข้าหน่วยล่าง คำนวณได้หนึ่งสี่ครับออกศูนย์สี่ สี่เข้าหน่วยล่าง คำนวณได้สองห้าครับอาจจะเป็นเลขห้าก็ได้นะครับ หรือเลขสองก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับสำหรับหน่วยล่างโค้งสุดท้ายก็ได้สองตัวทางเลือกครับหวังว่าอย่างนั้นคงจะแม่นนะครับ สำหรับสูตรนี้สิบหกกุมภาพันธ์ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจวิจารณญาณของท่านนะครับ ผมเพียงชี้แนะการคำนวณตามหลักของสถิติครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขอให้ท่านร่ำรวยเฮงๆๆครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ